โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับเกม LINE Rangers แล้วนะครับโอเคครับก็ฉลองส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับทุกคนก็เป็นกาชาเพิ่ม ธาตุยอดนิยมนะครับทุกคนตัวยอดนิยมนั่นแหละครับทุกคนโอเคครับก็จะมี บูน Work from Home แล้วก็Conyนักพนันชิป Brownนักมายากลแล้วก็ตัวบินไอ้กบใช่ไหมแล้วก็ ตัวกันบินนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าเกมเลย อ้าวโอ้โหทุกคนมันเพิ่งเปลี่ยนไปหิมะนะครับทุกคน ตอนเกียร์คริสต์มาสมามันไม่เปลี่ยนครับทุกคนมาเปลี่ยนตอน <laughs> วันนี้เหลือ28แล้วครับทุกคนเหลือไม่กี่วัน 3-4 วันก็จะเป็นเดือนใหม่แล้ว ทำไมเปลี่ยนทำไมอ๋อมันน่าจะอยู่อีกนานมั้งครับทุกคน เฮ้ยครับเดี๋ยวผมขอเปิดสัก 3-4 ครั้งแล้วกัน เฮ้ยครับลุยดีกว่านะผมก็อยากได้เป็นบาวแสงนะ Conyนักพนันชิปผมมีแล้วกับตัวบินครับทุกคนเพราะผมยังไม่มีนะ เรียบร้อยครับทุกคนกระบองเพชร <laughs> มาไม่ได้จะดาว ครับผมก็เข้าเกมมาตอน1 นาที2 นาทีแรกครับทุกคนมาเปิดเลยนะ มาไหม เรียบร้อยเจนรถศึก เจมส์สิเจมส์รถศึก โอเคครับแล้วอีกสักรอบแล้วกันนะครับทุกคน ขอเถิด โอเคต่อไม้เรียวนา สุดยอดครับสุดยอดแล้วผมก็จะเก็บตัวไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้สเตตวิ่งมาแล้วนะแต่ก็อุปกรณ์ผมเต็ม โอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกดีนึงนะ โอเคครับ ดีนี้ผมขอเปิดสัก2 ครั้งแล้วกันนะครับขอเก็บไว้สัก5ตัว <laughs> แล้วรู้สึกว่าเดือนมกราจะมีพวกแสงมืดรวมกันเยอะนะ โอเคครับลุยต่อ ปึ๊บมาเป็นตัวอะไร อุ้ยโอ้โหลึกตกใจเลยแม่งมีเค้กอยู่ข้างล่างโอ้โห <laughs> แม่งเหมือนกันเปียบแล้วทุกคนก็แสงมืด2ตัวนี้ก็เป็นฉลองครบรอบ7 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดครับทุกคน โอเคครับลุยต่อ มา ครับรอบสุดท้ายมาไหม เรียบร้อยครับบาวนักสะสมมันบาวตะข่ายเขาเรียกกัน7 ดาวนะ <laughs> บาวตะข่าย7 ดาวครับบ๊ายบายครับ